ไม่มีชาติไหนเคยทำกัมพูชาให้ฟรี สาม สิ่งในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ กัมพูชาโชว์ป๋ายกเว้นเก็บเงิน สาม ข้อให้สมกับการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ความเคลื่อนไหวในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ออกมาประกาศไม่เก็บค่าใช้จ่าย สาม สิ่งนี้ในซีเกมส์ประกอบไปด้วย การเข้าชมการแข่งขันฟรี แต่ลงทะเบียนขอตั๋วผ่านแอปซีเกมส์พร้อมจัดรถรับส่ง ไม่เก็บค่าที่พักและอาหารนักกีฬาทุกชาติ พาร์ทเนอร์ถ่ายทอดสดฟรี ทั้งหมดนี้เป็นไปตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน โดยตอนแรกกัมพูชาวางแผนที่จะเก็บเงิน ห้าสิบ เหรียญต่อนักกีฬาหนึ่งคนต่อวัน ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ